สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมมยราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวทีเด็ดนะครับ ตัวทีเด็ดของผม ใครที่ติดตามก็ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีเหมือนเดิมนะครับไปดูตัวที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าวันนี้มีฟุตบอลอะไรนะครับเตะกันบ้าง ก็มีฟุตบอลยูโรนะครับรอบ แปด ทีมนะครับก็มีเตะด้วยกัน สอง คู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ สี่ ทุ่มนะครับหรือว่า ห้า ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับวันนี้เดนมาร์กก็จะเตะกับเช็กนะครับในเวลา ห้า ทุ่ม ส่วนตีสองเนี่ยอังกฤษจะเตะกับยูเครนนะครับนะครับวันนี้บอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมี หนึ่ง คู่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับคิสซี่เจอกับกวางโจว เอฟ ซี นะครับทีมจากจีนโคปาอเมริกาวันนี้มีเตะสองคู่นะครับตีห้านะครับเป็นอุรุกวัยราคาไหลด้วยนะครับส่วนอาร์เจนตินานะครับจะพบกับเอกวาดอร์ก็ราคาไหลที่เอกวาดอร์ทีมรองนะครับสองขีดวันนี้นะครับก็เป็นคู่นอร์เวย์นะครับโบโดกิมเจอกับไวกิ้งนะครับไวกิ้งราคาโอนเอ็นหาเจ้าบ้านอย่างชัดเจนนะครับสำหรับตัวราคาเด็ดที่ไหลมากที่สุดในวันนี้นะครับสำหรับโบโดกิมลองลงมาเนี่ยน่าจะเป็นคู่เม็กซิโกนะครับที่พบกับไนจีเรียนะเม็กซิโกต่อหนึ่งลูกก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยไหลโอนเอ็นหาเม็กซิโกหมดเลยนะครับแต่คู่นี้ที่ผมไม่พูดถึงตอนแรกก็คือมันเตะสิบโมงนะครับก็เลยข้ามไปดีกว่าไอร์แลนด์เป๊ปซี่พรีเมียร์ลีกนะครับก็เบเดลิตพบกับเลจาวิกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวทีเด็ดตัวราคาไหลนะครับที่ให้กันมาบอลเช้านะครับ ยู เอส เอ Major Soccer League นะครับก็มีชิคาโกไฟนะครับที่ให้มาสองขีดแล้วก็ฮุนตันไดนาโมนะครับลาสเวกัสอะไรประมาณนี้นะครับตัวสองขีดวันนี้นะครับประมาณนี้เลยโอเคนะครับมาพูดถึงตัวทีเด็ดตัวทีเด็ดของผมแล้วกันนะครับวันนี้ ผมขอมองไปที่อังกฤษนะครับคู่ระหว่างอังกฤษจะพบกับยูเครนนะครับก็วันนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อาเพศในนัดนี้นะครับผมเชื่อว่าอังกฤษเนี่ยน่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเขาได้เปรียบกว่าคู่แข่งพอสมควรในเรื่องศักยภาพร่างกายและก็ความสดของขุมกำลังต่างๆนะครับแถมภาพรวมและและมาตรฐานก็ดูเหนือกว่ากันเยอะนะครับฉะนั้นแล้วการเก็บชัยใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยดูแล้วไม่มีไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับสอดคล้องกับทางด้านยูเครนเนี่ยเพิ่งกรำศึกมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็กว่าจะเอาชนะสวีเดนมาได้สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยแถมต้องสังเวยอาเดมเบซิเดนนะครับตัวรุกที่กำลังเจ็บยาวเรียบร้อยอีกรายนะครับก็นอกจากนั้นเนี่ยหากเทียบความแข็งแกร่งของนักเตะกันปอนต่อปอนนะครับก็ถือว่าเป็นรองอยู่เยอะฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเลทลูกควบนะครับวันนี้ผมมองแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อนะครับแนะนำให้อยู่อังกฤษฟันธงเลยรับทรัพย์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อังกฤษมีมีแน่นอนหนึ่งลูกตามเชียร์กันได้นะครับกดในเกมได้เลยหรือว่ากดก่อนนะครับเล่นได้แน่นอนสำหรับอังกฤษวันนี้นะครับผมการันตีเลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับอังกฤษส่วนตัวราคาไหลเนี่ยผมชอบที่โบโดกิมนะครับที่จะเตะกับไวกิ้งสองทุ่มนะครับเล่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ